ครับ อย่างนี้โชว์ได้เพราะว่าไม่ได้มีความร้อน อย่างนี้ละไม่ได้เลยนะครับ เวลาเรากวนเนี่ยดูจังหวะที่เรากวนเราต้องกระบองตั้งๆหน่อยนะครับ ถ้านอนไปแล้วมันจะหกต้องตั้งๆเนี่ยครับ กระบองนี้มีที่สิงห์บุรีเท่านั้นนะครับ
เริ่
เริ่มจับเนื้อแล้วครับ
มเป็นก้อนๆแล้วครับเริ่มเห็นละ
ครับ มาดูใกล้ๆก็ได้นะครับอ๋อดูทางทีวีก็ได้ ช่วงนี้จะเร็วนะครับ เนี่ยมันพอเป็นเนื้อแล้วมันจะเร็ว พอเริ่มร้อนเราต้องดูไฟด้วยนะครับ จังหวะนั้นถ้าไฟแรงเราต้องหรี่หน่อยนะครับ เดี๋ยวไหม้นะครับ
ตรงใช่ไหม ครับแค่2 นาทีก่อนนะพี่ ไอ้ที่เป็นก้อนๆนี่
แป้งครับ
ปกติ
ปกตินะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเรียบไปเองนะครับ
อ๋อเดี๋ยวบางคนทำตกใจเห็นว่าเหมือนมันจับมันเยอะ
ตอนนี้ แป้ง กำลังจับก้อนนะครับ เดี๋ยวเวลามันใกล้สุกเดี๋ยวมันก็จะหาย มันจะเรียบเหมือนขนมชั้นเลยทีนี้
ตอนนี้เราเดินลมปานอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังยิ้มไม่ออกนะครับ เพราะมันเริ่มเหนียวนะครับ
อ๋อเมื่อกี้ที่ สุภโชคบอกจะถามรีบถามตอนนี้ห้ามถามครับ
ครับ ตรงไหนไม่เข้าใจถามได้นะครับ วันนี้
วันนี้เต็มที่
บอกทุกสิ่งทุกอย่างครับ
วันนี้เต็มที่ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปนอนโรงแรมดีๆแล้ว ถามได้เต็มที่ครับ
นอนไม่หลับเราเชื่อผมเลย
เราเปลี่ยนคู่นอนเนาะ
ผมไม่นอนโรงแรมดีๆไม่นอนไม่หลับ
ผม รักเดียวใจเดียวครับ
เขาเรียกอะไรอยากจะได้เวลาที่อยู่กับมันนานๆไม่อยาก
ช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เรื่องไฟนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟ อ่อนเกินไป มันก็จะไม่สุก ถ้าไฟแรงเกินไปมันก็จะไหม้นะครับ ช่วงนี้เรา การตั้งไฟนี่มันก็เป็นหัวใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ
เพราะว่าถ้าความเหนียวขนาดนี้ถ้าหม้อไม่ล็อกนี่นะครับ
เนี่ย
มีปัญหาแน่นอนครับ
ที่ว่าเมื่อกี้มี ที่ถามนะครับว่าทำไม ไม่ให้ติดกันเนี่ยครับ เวลามันเหนียวปุ๊บมันจะวิ่งหล่นจากแก๊สเลยครับ เนี่ยครับ กวนไปมันจะเริ่มยืดแล้วครับ เริ่มเหนียวแล้ว
ที่น่าทำไมยอดถึงขึ้นเพราะคนก็ดูอย่างนี้เสร็จแล้วเขาว่าซื้อกิน
ครับผมเนี่ยครับ มันเป็นการยอดขายอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวนี้นะครับ วิธีการขายของผมเนี่ย ผมจะขายไปแล้วก็ทำไปอย่างเงี้ย ผมยกเครื่องมือผมไปกลางตลาดเลยนะครับ ไม่ใช่ทำไปจากบ้าน
ทำไปขายไป
กลิ่นใบเตยเนี่ยมันจะไปเรียกคนตั้งแต่หัวตลาดท้ายตลาดมาหาผมอย่างเดียวนะครับ
ครับ
เพราะกลิ่นเนี่ยมันจะตามลมไปเลยนะครับ มันจะไปไกล ลมมาจากไหนใบเตยผมก็จะตามมาตรงนั้นนะครับ คนก็จะตามกลิ่นใบเตยมาตรงนั้น
อยู่ที่เมืองไทยนี่ใช้เครื่องโคนหรือเปล่า
ครับใช้เครื่องกวนด้วยถ้าเกิดว่าถ้าไม่ทันก็ต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ช่วยเสริม นี่ครับไอ้ตรงนี้อย่างนี้ยังรอดไม่ได้นะครับมันยังไม่ยืด กวนไปนะครับกวนไปเรื่อย
โอ้ถ้าเมียผมให้ทำนี่ตายแล้ววันนี้
เป็นชั่วโมงไม่ไหวแล้วนะไม่ต้องทำมาหากินแล้ว หม้อแค่นี้เลยคนเป็นปี
นอกจากร้านแต่
ใช่
มารอด
เดี๋ยวก่อนที่จะรอดนะครับ เดี๋ยวให้ดูก้นหม้อก่อนนะครับ ก็จะบุคลิกไม่เหมือน Lod Chong สิงคโปร์นะครับรูก็จะใหญ่ รูจะใหญ่ครับเพราะแป้งเราเหนียวมากนะครับ ให้ชมก่อน นะครับ ก็ ขนาดรูนี่ก็
นี่ก็โยก ถ้าไม่มีเครื่องนี้ต้องจับสามคนนะ
ดอกสามครับเข้าใจง่าย
ถ้าเป็นเมืองไทย3 คน
นะ
ไม่งั้นถ้าไม่มีโครงเราทำไม่
คือ
ใช่ต้องทำหลายคน
อุปกรณ์ผมนี่ไม่มีขายในท้องตลาดนะครับ
ต้องทำเองหมด
ต้องออกแบบเองดีไซน์ทั้งหมดเลยครับ
สุรชัยใช้อะไร
สว่านเจาะ
สว่าน
สามหมุนครับ ตอนนี้ก้อยได้จ้ะ
อยากได้เนี่ย จะซื้ออัน
มีแต่เมืองไทยเท่านั้นแหละครับ
จะไปซื้อได้ที่ไหนเมืองไทย
ต้องไปที่สิงห์บุรีบ้านผมเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวพี่เขาจะไปเมืองไทยแล้ว
ไป
ครับ
ใช้สว่านใช่ไหม
ครับ เพราะชุดนี้ผมออกแบบมาที่ LA โดยเฉพาะนะครับเนี่ย
ลงทุนครับสุภชัยเขาลงทุน
คือผมเต็มร้อยเพื่อโครงการเลยครับ
จาก LA ไปไหนต่อไหมหรือที่นี่ที่เดียว
ก็เสร็จก็ถ้าอเมริกาที่เดียวครับที่เดียวครับ ที่เดียว
ครับก็ไปเรื่อยๆ
แล้วแต่คุณหลีพาไปไหนก็ไปนะครับ
กวนจนเดือดพอประมาณนะครับ อย่าให้เดือดพล่านถ้าเดือดพล่านเนี่ยตัวจะเละเลย เดือดกำลังดีปุดปุดปุดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเดือดแบบเราทอดปลาเนี่ยเละหมดเลยไม่เป็น Lod Chong เป็นโจ๊กเลย จริงๆ Lod Chong เนี่ยถ้าเราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก็เป็นเปียกปูนแล้วนะครับ สูตรเดียวกัน
ก็เป็นอะไรนะ
แต่เราต้องลด
เปียกปูน
ปริมาณแป้งลงมาหน่อย
ว่าไง
ทั้งสองอย่าง
ยังก็ทำ Lod Chong ให้ดูใหม่อีกรอบนึงแล้วก็จะทำผัดพริกขิงปลาให้ด้วย
ตอนนี้ยืดอย่างนี้ยังใช้ไม่ได้นะต้องให้ยืดให้ถึงพื้นให้ถึงปากหม้อเลยถึงจะใช้ได้
เจมมานั่งฟังดิ
นี่ก็มีการพูดคุยครับช่วงนี้เนี่ยเวลาเดินสายขายวันละหมื่น
เหรอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผัด
กำไรเท่าไหร่
ปลาด้วยอ่ะ
7,900
ตกลงหม้อที่ทำมานี่จะราคาเริ่มต้นประมูลเท่าไหร่นะ200 เหรียญ
แล้วนั้นไม่มีใครเลยมีแต่คนมา
ป้าผิงให้200 เหรียญแล้วพี่ให้
เจมมาดูดิเขาหยอด Lod Chong อ่ะ
อ๋ออันนี้เหรอ
จะประมูลแล้ว
200น้อยไปขายได้เยอะกว่านั้น
เจมไปจอดตรงชั้นล่าง
เราจะเคาะราคาที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ล่มดีนะ เออโอเค
ที่แรกของโลกนะ มีที่เดียวที่
ร้อยน้อยไป50โอเค
โอเค เพราะวันเสียไป5 บาทแล้วไปซื้อลอตโต้
นี่นะครับ
ซื้อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถูกเอง
ผมคงไม่มีโอกาสซื้อเรื่อยๆพี่เพราะว่าซื้อไปที่ระลึก
จังหวะที่เรากวนไปเนี่ยมันอย่างนี้นะครับเนี่ย
โอเคสวยครับ นะครับสีก็สวยแล้ว
นี่นะครับแต่ ยังใช้ไม่ได้ต้องให้ยืดยาวถึงปากหม้อเลยนะครับ
ยืดโดยไม่ขาดใช่ไหม
ครับผมยืดโดยที่ไม่ขาด ถ้าเราลอดตอนนี้มันก็สุกแล้วถ้าลอดตอนนี้มันตัวมันจะกระด้างหน่อย
ครับ ก็สาธิตเสร็จก็อยากให้ทุกคนไปทำแต่อีกอย่างก็ซื้อกินเหมือนจะง่ายกว่าเนาะ
เราต้อง ครับ มันก็อีกอารมณ์หนึ่ง ถ้าเราทำกินเองมันก็จะได้อารมณ์กว่า
มันภูมิใจ
ถ้าให้เมีย
ครับ
ถ้าให้เมียทำนะถ้าทำนะแล้วให้เมียคนนะ
ภูมิใจ นะครับ เวลามีงาน
แล้วครั้งแรกไม่สำเร็จ
เลี้ยงมีปาร์ตี้นะครับทำปุ๊บนี่เราภูมิใจแต่เพื่อนกินเราบอกปวดแขน
ครับ ถูกต้องครับ ได้ ขณะนี้มันไฟมันจะแรงไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราสามารถเบาได้ นิดนึงเบาแล้ว
เรียกว่าเมียจะอยู่กับเราหรือไม่อยู่กับเราในงานนี้รู้เลยนะ
กวนไปนะครับ อีกประมาณ10 นาทีก็คงจะลงน้ำแล้วนะครับ
10 นาทีเลยเหรอ
ประมาณ10 นาทีก็ลงน้ำแล้ว
เสร็จปุ๊บลงได้เลย
ครับผมอาบน้ำได้เลยครับ
สำหรับน้ำนี่นะครับก็เป็นน้ำเย็นใส่น้ำแข็ง เพราะลงไปนอกเลยนะครับลงไปนอก Lod Chong เลยนะครับเสร็จปุ๊บตัก ใส่กะทิน้ำแข็ง
ทานได้เลย
เสิร์ฟเลยเก็บตังค์นะ
อ๋อแต่วันนี้ฟรี แต่ Lod Chong ไทยเนี่ยครับลงน้ำเย็นนะครับถ้าสิงคโปร์ต้องลงน้ำเดือด สิงคโปร์เขาจะทำจากแป้งมัน ต้องปั้นตัวก่อน ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อะไร สงกรานต์ไม่รู้กัน อ๋อ
เอาเยอะเดี๋ยวน้ำแข็ง